สวัสดีค่ะพี่โมคนสวยสวัสดีค่ะพี่โมคนสวย
หนูจะไปไหนคะ
ตามไปโรงเรียนก่อนนะครับ
อ๋อไปโรงเรียนเหรอคะอ่ะ
นี่ต้นสวยมาก
ตั้งใจเรียนนะคะ
พี่เด็ดมาได้
แตงกวาพี่ม่วงบอกว่าตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะไม่ได้ มันไม่ทิ่ม มัน ดูมันไม่ทิ่ม
อ่ะตังตัง
ของ
ตังบ๊ายบายก่อนแล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย สวัสดีค่ะตังกวาไปโรงเรียนกันนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ
นะคะน้องตั้งโรงเรียนก่อนค่ะบ๊ายบาย
ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ
ค่ะ
ตี
ใจมาก
วันนี้วันอะไร
มันพุธ
วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์นะคะ
แม่ดู แม่ดูอะไรอ่ะ
วันนี้ไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอรถนักเรียนนะคะ เดี๋ยวแก้วมาร้องเพลงให้ฟังดีกว่าเนาะ แข่งกับเสียงเด็กเสียงไก่นะคะ เพลงอะไรดีเดี๋ยวก่อน เอา รักเกินร้อยดีกว่านะคะ ให้พี่นิด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
001 นะคะ ไม่ใช่นักร้องแต่อยากร้องค่ะ
แม่ดูนะ
นะคะ
เฮ้ย
มีปัญหาที่ค้างคาใจจนไม่รู้จบ
พี่หลังข้างขวาลงมาอยู่
เริ่มจากวันที่ฉันพบเธอ
ปัง อู้ มันลงมาข้างล่างแล้ว
จนบัดนี้
ปัง
แปลกที่ฉันพบรักแรกเจอ
ปัง
แปลกที่เธอก็ยังมีใจ
ปัง นี่ไงมันลงมาข้างล่างตรงนี้แล้วอย่าตรงนี้นะ
ทั้ง ที่เธอ ยังมีเขาอยู่ อ้อมอกเธอช่างแสนละมุนอบอุ่นเหลือเกิน หากเธอเมินเดินหนีฉันไป
เฮ้ยมันบิน
ใจ ขาดร้อน
มันไปอยู่ไกลๆนู่นแล้ว
กอดฉันไว้อย่างนี้นานๆ บอกว่ารักฉันรักฉันก่อน ใจเธอยังอาทรฉันหรือเปล่า
แม่ทำไมแบบ
สามเศร้ารักเป็นรอง สองจิตสองใจ
ว้าว
เธอจะเลือกใคร กลัวใจนะ รักกันร้อยจะถอยยังไง
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้ามาต่อสู้กัน
ยกทั้งใจให้แล้วเลยกลัว
ไม่อย่างไม่ต่อสู
ฉากสุด้ท้ายกลัวใจกลัว
แม่ดูพี่นะ
กลัวจะต้องร้องไห้
แม่ดูพี่ พี่ขอสอง นั้นดีเฮ้ยไม่ใช่จังก็ไปเก็บก่อนแล้วก็ทำแบบนี้สิ
อ้อมอกเธอช่างแสนละมุนอบอุ่นเหลือเกิ
เอาก็ได้อะ จังทำแบบนี้นะแล้วก็รูดไปเหมือนฟ้าได้ไม่เอาพี่จะทำแบบพี่จ้ะ
น หากเธอเมินเดินหนีฉันไป ใจขาดร้อน
แม่ดูนะ ดู
กอดฉันไว้อย่างนี้
แม่ดู
นานๆ บอกว่ารักฉันรักฉันก่อน ใจเธอยังอาทรฉันหรือเปล่า สามเศร้ารักเป็นรอง สองจิตสองใจ เธอจะเลือกใคร กลัวใจนะ รักกันร้อยจะถอยยังไง ยกทั้งใจให้แล้วเลยกลัว ฉากสุดท้ายกลัวใจกลัวกลัวจะต้องร้องไห้ รักกันร้อยจะถอยยังไง ยกทั้งใจให้แล้วเลยกลัว ฉากสุดท้ายกลัวใจกลัวกลัวจะต้องร้องไห้ รักกันร้อยจะถอยยังไง ยกทั้งใจให้แล้วเลยกลัว อ้าวรถมาร้องไม่จบเด็กๆรถมา ยังไม่ไปตั้งหน้าตั้งตาเล่นใหญ่เลยโทรศัพท์ ยัง ตั้งหน้าตั้งตาเล่นคนละเครื่องเลยนะ ไปขึ้นรถค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตั้งใจเรียนนะครับ ส่งเด็กๆขึ้นรถไปโรงเรียนแล้วจ้า เด็กขึ้นรถไปโรงเรียนแล้วนะคะ ค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข ในวันทำงานใครที่ไม่ได้ทำงานก็ขอให้มีความสุขเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะน้องแก้วว่างจะรีบไปให้กำลังใจพี่ๆทุกท่านเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย